สวัสดีครับร้าน Terbikeshop นะครับวันนี้พามาพบกับรถเข้าใหม่ 3 คันนะครับวันนี้เป็นตระกูล Honda 650 นะครับทั้ง 3 คันเลย
เป็น CBR ทั้ง3คันเลยนะครับแต่คนละ gen
เรามาดูคันนี้ก่อนเลย
เอาเพราะว่า gen แรกก่อน
คันนี้ จะเป็นเจ้า CBR 650F ปี 2015 นะครับคันนี้พิเศษคือจะมีไฟโปรเจคเตอร์นะครับคันนี้ใส่มาให้เรียบร้อยเลย
นะครับผมของแต่งค่อนข้างมาเยอะอยู่คันนี้
สวยๆ คันนี้ก็มีชิลด้วยนะชิลแต่งตัวนี้ราคาน่า
ชิลเบอเริ่มเลย
ราคามันแรงอยู่ตัวนี้สวยๆเลย พร้อมกับ
เด่นๆเลยก็ไฟโปรเจคเตอร์นะครับผม แล้วก็การ์ดหม้อน้ำนะครับ
กาดหม้อน้ำ
balance โช้คมีมาให้แล้วนะครับ
แล้วก็มีไฟเลี้ยวแต่งมาให้แล้ว
ไฟเลี้ยวแต่งครับผมแล้วก็กันเบรกกันคลัตช์เนาะ
แล้วก็นี่
กันล้มนะครับกับเกียร์โยง
กันล้มก็มี เกียร์โยงก็มี ท่อทรงชัตตี้ก็มี ยาง Pirelli Rosso 2ก็มีเหลือๆเลย
โซ่สองแบบเต็มๆกันเลยนะครับ โซ่สเตอร์เป็นไงบ้างคันนี้
เหลือๆเลยโซ่สเตอร์คันนี้
เหลือ
แน่นๆกันไป นะ
ๆมีกันรอยถังมาให้นะครับ
แล้ว มีการลอยเป็นคาร์บอนนะของดีแล้วก็จะเป็น นี่เลยไฟบอกเกียร์ไฟบอกเกียร์ก็มีให้
กันไปกันนะกันตบเกียร์เจ็ดป่ะ
กันเกียร์ว่าวไปถ้ามีไฟบอกเกียร์แล้วตบเกียร์7อยู่อันนี้ก็เรียกของคุณแล้วครับอันนี้ก็จะเป็นน็อตอุดโช้คนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่า เลขไมล์คันนี้อยู่ที่เท่าไหร่ปี 2015 เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 49,700 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ
ครับผม ฟังเสียงท่อหน่อย
เป็นปี 15 ที่ไมล์ก็รถใช้งานนะ
ใช่ครับผม พอแล้วเดี๋ยวข้างบ้านเขาว่าเอา
พอประมาณ
<laughs> พอประมาณพอ
มาเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นก่อนดีกว่า
เอาราคาเงินสดคันนี้ก่อน
อ๋อราคาเงินสดคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ
139,000 บาทนะครับผม
139,000 บาทนะครับคันนี้นะ
ราคาเงินสดนะครับ เริ่มต้นฟรีดาวน์นะครับคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ
อ๋อฟรีดาวน์ด้วยนะ
ใช่ครับผม
สวยๆเลยก็ฝากคันนี้ไปด้วยมาเดี๋ยวเราไปดูคันนู้นดีกว่าคันนี้เอาเป็นไฮไลท์เลยคันนี้สวยๆ คันนู้น
มาอีก gen หนึ่ง gen ใหม่แล้ว
คันนี้เป็นเจ้า CBR 650R ปี 2018 นะครับเป็นสีดำคันนี้จะเป็น รถ standard โรงงาน
เรียกว่ามีของแต่งมาให้นิดๆหน่อยๆนะครับ
สวยๆเลย
ของเดิมอยู่ครบ เผื่อคนแบบว่าชอบของเดิมเนาะ
ใช่ รถสาย พ่อบ้านเดิมๆ
มีชิวหน้าแต่งมาให้นะครับคันนี้
ชิวหน้านะ
กระจกเดิมนะครับ ก็ไฟเลี้ยวของเขาก็เดิมนะครับบอกว่า
มีที่ไหนเอากระจกเดิมมาให้ด้วยนะโธ่
สำหรับใช่ หายากอยู่ <laughs> ส่วนใหญ่จะถอดทิ้งกันหมด
แน่แล้ว แล้วก็เช็คกันหมด
แล้วก็มีครอบถังนะครับ
เข้าถังนะ
ถังคาร์บอน
กันรอยให้เรียบร้อยเลย
ใช่ครับผมอันนี้ก็ได้ท่อเดิมไปด้วยเลย
กันรอยหัวเข็มขัด ท่อเดิมบังเอิญวิ่ง
มีท้ายเดิมให้อีก
ท้ายเดิมก็มี ยางก็เหลือ
ยางนี่เหลือๆเลย
นะโซ่สเตอร์ก็เหลือ
วิ่งได้อีกยาวครับผม
เอาใจสายดำเลยคันนี้จะเป็นรถโทนโทนดำเลย
โทนแบบ ดำๆดุๆกันเลยนะครับ
ดำๆดุๆไปเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่าวิ่งไปเท่าไหร่สำหรับปี 2018
ปี18วิ่งไปเท่าไหร่
อยู่ไหนนะ
กดปิดแป๊บนึง
วิ่งไปที่ 23,579 กิโลเท่านั้นนะครับ
เห็นกันไหมเอ่ยมันสะท้อน โอเคครับผม
23,000 กลมๆ
กบ
23,000คันนี้
มาฟังเสียงท่อเดิมไหมเนี่ย
เป็นฟังเสียงเครื่องดีกว่านะ
มา
โอเค พอประมาณคันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่
คันนี้เปิดราคาเงินสดอยู่ที่ 199,000 บาทนะครับราคาบุฟเฟ่ต์199
ราคาสวยๆเลยคันนี้
ครับผม
ไปเดี๋ยวเรามาดูคันไฮไลท์เราดีกว่า
แล้วก็ มาอีกเจนหนึ่งนะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมหน้ามันแปลกนะครับ
คัน นี่เขาแต่งมาแล้ว
เขาแต่งมาแล้ว
เป็นเจ้า CBR 650R ปี 2021 นะครับผม
21นะครับ
เป็นปีโฉมเกือบจะใหม่แล้วนะ
ใช่ครับผม
เป็นสุดละนะเดี๋ยวเรามาดู รอบคัน detail รอบคันมันจะประมาณ
ประเดิมก่อนเลยหน้าแปลกๆอย่างนี้
หน้าแปลกๆอย่างนี้เป็นหน้าของเจ้า CBR 1000นะของแต่ง
ใช่ครับผมแล้วก็พร้อมชิวแต่งของ
หล่อๆเลย
ในชิวเขียนว่าอะไรนะ CBR 650 WRSP
เป็นตัว special ไป พร้อมกับอุดกระจกนะครับมาให้เรียบร้อย
<laughs> สีทองเด่นมาเลย
ไง
อันนี้มีการหม้อน้ำมาให้แล้วนะครับ
กับหม้อน้ำก็มี นี่แล้วเราก็นี่เลย ชูโรงอีกอย่างหนึ่งท่อ JP นะครับสำนักนี้เรื่องลือแน่นอน สวยๆไป
สวยๆกันเลยแล้วก็มีสปูนยกท้ายให้
ยางก็เหลือ
แน่นๆบอกเลยแล้วก็
รถคันนี้นะเป็นรถที่วิ่งน้อยนะปี 21วิ่งน้อยมาก
ครับผม
โซ่สเตอร์เหลือๆเลยนะครับ เป็นไงเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์คันนี้ดีกว่าว่าวิ่งไปเท่าไหร่ คันนี้วิ่งไปที่ 6,320 กิโลเท่านั้นนะครับ
ปี21
6,300 ปี21โอ้โห
อันนี้ปี23ยังไม่ถึงหมื่นโลเลย
รถจอด นี่คือยังไม่ service 12,000นะคือแบบจอดอยู่ไงยังไม่ทัน service รอบต่อไปเลยคันนี้เปิดตัวที่ราคาแบบเล้าๆเลยคันนี้แบบโปรฝนตกกระหึ่มเลยนะ ราคาเงินสดอยู่ที่100,000
ครับผม
ทุย 219,000 บาทเท่านั้นนะครับ
219,000 บาท ย้ำอีกทีนะครับ
ไง
219,000 บาทนะครับราคาเงินสด
สวยๆเลยคันนี้
ฟังเสียงท่อหน่อยครับผม
ฟังเสียงท่อนะ ท่อมันก็จะออกแบบแนวผู้ดีหน่อย
อุ้ยมี ตดด้วย
มันก็จะแบบ เปิดก็ดัง ผ่อนก็เบาประมาณนี้อ่ะก็ฝากไว้ด้วย3คันนี้หากใครสนใจนะติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่เพจเราเนาะเดี๋ยวหากถ้ามีรถคันอื่นเข้ามาใหม่อีกเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ